เลีย เออ น้ำย้วยโอ้ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้อยู่ข้างถนนเลย <laughs> เขาสิมากินมิมกินเพิงอยู่ข้างทางนะพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ของสดสดนะ <laughs> เดี๋ยวอินอีหลาสิน้ำพากินมิมกินเพิงบ่ต้องไปหากินในป่าดอกมื้อนี้ <laughs> เอากินอยู่ข้างถนนนี่พี่น้องนะ <laughs> หลายครั้งจังว่า <laughs> เดี๋ยวสิให้เอาแบบน้ำมิมแบบสดๆบ่มีหยังเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะหางมิมแม่นบ่
แม่นจ้า
ไปหามาจากไส
หานานาพันธุ์ปลาจ้าตั้งจังหวัดค่ะบุรีรัมย์ค่ะ
ไปหามาจากป่าเลย
จ้า
สดๆบ่ได้ย้อมแมวบ่ได้เลี้ยง
บ่จ้า
บ่ได้เลี้ยงนะพี่น้องอันนี้ของสดจากป่านะครับ
คั้นสดๆจากรังเลยค่ะเนี่ยค่ะ
อ่าเอาแบบสดๆจากหังเลยแหละนะครับ
คั้นสด
เอาแม่ค้าเฮ็ดเพิ่นสิบีบเด้อพี่น้องเด้อเอาแม่ค้าบีบ มีแต่น้ำเด้อน้ำย่อยปอกๆเด้อนั่นน่ะ น้ำมิมเด้อนั่นน่ะ บ่แม่น <laughs> น้ำลายคนก็ย่อยน้ำเกลือนเนาะ
ไว้จะแม่นเว้าคักเนาะก็อยากเนาะค่ะ
<laughs> คุณแดงจึงครึ่งโอ้ น้ำย้วยโอ้ โอ้น้ำลายแตกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่นี่การเอาน้ำมิมน้ำเพิงแบบบ่มีอย่างผสม ต้องจังซี่ เอาจากหังสดสด นี่ เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆย้วย
อุ้ยคุณน้อยออก พ่อ
ตัดเลย เออ
สามที่
หุ่น
เห็นไหมรังใหญ่ๆยังไม่มีสักหยดเลยมันตามธรรมชาติค่ะ
<laughs>
อันนี้มันตามธรรมชาตินะคะเราไม่จกเราไม่ย้อมแมวค่ะ
บ่มีย่อมแมวนะพี่น้อง
บางทีรังเล็กน้ำด
<laughs> การันตีจากแม่ค้า
ี
หาเองเฮ็ดเอง นี่ ยวบหุ่น
ถ้าเป็นเดือนสี่เดือนห้าหัวน้ำหวานจะเยอะค่ะแต่ช่วงนี้จะอยากยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นทุ่งหน้าฝ้น
โอ
อ่า
โอ้ เหนียวตุ้ยตุ้ยข้าวเหนียวจ้ำเบิ่งเด้นอนพี่น้องเนาะ <laughs> ผ้าขาวห่อบีบเลยบ่
ค่ะ
โอเคเอาเฮ็ดเบิ่งดู นี่คือการบีบเอาน้ำเพิงน้ำมิมนะพี่น้องนะ ก็สิแบบนี้เลย โอน โอ้ย่อย <laughs> บ่มีปลอมนะบ่มีปลอม ของสดของจริง เงินแม่ค้า <laughs> นี่ สุดยอดบ่ กอกลงขวดนี่อ่า ย่วยย่วยน้ำ โอน ของสดสดบ่มีปลอมบ่มีเทียม ไว้ไปไปเฮ็ดผสมกับสมุนไพรมันสุดยอดอีหลีนะครับ เรื่องน้ำผึ้งนี่ ธรรมชาติ เบิ่งเบิ่งหัวนี่เด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำหวานหัวนี่เด้อโอ้นา <laughs> โอ้
ค่ะ
ลังน้อยๆแต่เต็มครับครับลังไปด้วยคุณภาพเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดสุดยอด การเอาน้ำมิ่มน้ำผึ้งเอาลิ้นใส่อีกบัดที่เนี่ย
คันเฮียไหมค่ะเฮ็ดเฮียนี่ก็สิแบบเสียใจอย่างค่ะ มันอืด
<laughs> สิให้อีหล่าซิม <laughs> ซิมเออ
หวานมากค่ะ
โอ้ โอ้เต็มปากเลยผู้รู้ <laughs> เลียเนี่ยเลียเนี่ยเลียเออเลีย <laughs> นี่คือหางเพิงของจริงบ่มีหลอกบ่มีปลอมนะครับ อันนี้คือน้ำมิ่มที่แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ ราคาย่อมเยาแม่นบ่
ค่ะ
บ่แพงเนาะ
ค่ะบ่แพงดอกค่ะ ของแท้มันขวดละพันกับคุ้มบ่ถึงครั้งละสิบบาท
เออ <laughs> อันนี้อยู่ถนนมิตรภาพอำเภอ
อำเภอพ้นค่ะ
โอเคครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตหากินแบบบ้านๆเฮานะพี่น้อง ต้องไปหาในป่าที่จังสิได้ <laughs> หาน้ำหมู่บ้านมันบ่มีดอกต้องป่าอย่างเดียวนะครับ อยากสนับสนุนอย่างเพิ่นก็มานะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ